เงียบ
อะไรนะพี่อ้อมเมื่อกี้ถามหนูแอบถามหนูไว้แล้วเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้มีน้องคนนึงเขาคุยกับพี่เออเขาบอกว่าพี่ทำไงอ่ะเขาอะอยากมีแฟน
เออ อืม อืม
พี่ก็จริงๆเขาไม่ได้เริ่มต้นจากอยากมีแฟนเขาบอกว่าอยากแบบต้องทำตัวยังไงเพื่อให้คนแบบ เข้ามาหาเขาอ่ะแต่พอเออใช่แต่พอเข้ามาหาเขาแล้วอยากให้สัมความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปต่อไปได้แต่พี่อะใช้คำของพี่เองเพื่อให้เข้าใจง่ายๆก็คือการแบบทำไงให้เรามีแฟนนั่นแหละอืม
มีคนมาจีบเขาเหรอ แสดงว่าตอนนี้ยังไม่มีหรือว่ากำลังเลือกอยู่พี่ขอถามนิดนึง
ยังไม่มียังไม่มีอ่า
ถ้ายังไม่มีนะเอาวิธีการแรกที่พี่กุ้งจะขออนุญาตแนะนำนะคะก็คือให้เราประกาศความชัดเจนกับตัวเองให้มากขึ้นนิดนึง
อือฮึ
เช่นฉันจะมีแฟนละฉันมั่นใจละฉันพร้อมละอาจจะให้ชัดเจนลงไปให้จิตใต้สำนึกเขาไปสแกนหามาให้เราเนี่ยโดยการระบุ
อ่า โอเค
ลงไปว่าฉันจะมีแฟนหน้าตาแบบไหน
อืม
รูปร่างยังไงเราจะสามารถไปเจอกันที่ไหนไอ้ที่กุ้งบอกให้ระบุสถานที่อ่ะเพราะว่าบางที่อ่ะเออมันก็ทำให้แบบอะไรสแกนมาง่ายขึ้นอย่างเช่นแบบน้องบอกว่าอยากเจอแฟนอ่ะแต่น้องไม่เคยออกจากห้องเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แต่น้องอาจจะระบุนิดนึงว่าโอเค
อืม เออ เออ น้องพาเข้าห้องได้ไหม <laughs> ก็น้องน้องเขาไม่ออกจากห้องเพราะเขาอยากจะพาเข้าห้อง
อันนั้นหลังจากได้แล้ว หมายถึงว่าอันนี้ให้ระบุเช่นแบบเออฉันจะต้องออกไปวิ่งละฉันจะต้องเจอผู้คน
เออ
เออฉันเพราะฉะนั้นฉันจะต้องไปเจอคนที่ฉันแบบว่าเป็นแนวเดียวกับฉันคือออกกำลังกายหรืออะไรก็ได้เนี่ยเจอในสถานที่ที่แบบมันเป็นไลฟ์สไตล์เดียวกับเราอะ
เออ อืม ค่ะ
เออก็ระบุสถานที่ที่เป็นไลฟ์สไตล์อย่างเช่นแบบฉันชอบไปฟิตเนสฉันก็ระบุไปนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวฉันต้องเจอใครที่แบบเหมาะกับฉันแน่ๆเลยในฟิตเนสรูปร่างหน้าตายังไงก็ใส่ไปเลย
อือหือ คือคือชอบอะไรแบบไหนก็คือเจาะจงลงไปอ่าโอเค
เออเจาะจงไปเลยนิดนึงแล้วก็ใช้วิธีการเอ่อบอกตัวเองทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขียนไว้แล้วก็เช้ามานั่งอ่านอารมณ์ดีๆนั่งอ่านอุ้ยเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเจอแล้วเนี่ยผู้ชายในฝันของฉันเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยววันนี้ไปวิ่งที่สนามกีฬานะเจอแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ไปถึงไปวิ่งแล้วหมกมุ่นนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> ไม่ใช่นะไม่ได้หมกมุ่นขนาดนั้นแต่ให้อ่านแล้วแบบเออเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะต้องมีวันใดวันหนึ่งเมื่อถึงโอกาสเวลาที่เหมาะสมเขาจะมาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้อ
อืม อืม เออ อันนั้น โอเค งั้นแปลว่าพี่พี่กุ้งแนะนำในเรื่องของ
<coughs> ให้บอกตัวเองให้ชัดเจนเออ
เปิดเปิดประตูอารมณ์เหมือนเปิดประตูดวงอ่า
อืม
แล้วยังไงต่อ
สมมติสมมติติดมาละ
เออ
เราไปสอยมาได้
เออแบงค์สอยดาว ไป
<laughs>
ได้มาแล้วค่ะพี่กุ้งแล้วไงต่อคะ
ได้มาแล้วจะรักษายังไงเนี่ยต้องฟังพี่อ้อค่ะ
อ่า อ๋อได้มาแล้วจะรักษายังไงเหรอคะ
อืม
ถ้าเป็นแนวพี่นะพี่เป็นแนวแบบทุ่มเทเอาจริงนะพ้อถ้าเกิดสมมติพี่เออ
อืม โอ สายทุ่มสายเปย์
ชอบใครแบบชอบใครอะไรปุ๊บก็จะเริ่มทุ่มเทก็คือเหมือนโฟกัสที่เขานี่แหละให้
คือ <coughs> ใส่ใจ
ใช่คือ
ทุ่มเทใจ
ไม่ได้ตั้งใจทำแต่มันเป็นไปเองมันจะเหมือนกับเราให้เขาเป็นคนสำคัญของเราอะเออ
พิเศษอืม
พี่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ง่ายมากเลยคือถ้ามีใครมามาใส่ใจเรามาให้เราเป็นคนสำคัญอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะไม่ไม่มีใจให้ตอบเนี่ยมันน้อยมากไปเขาจริงๆหรือเราแย่จริงๆอ่ะเขาถึงจะไปจากเราแต่ถ้ามันใช่อย่างเงี้ยพี่ว่า
ไม่ตรงสเปค อืม มันก็เหมือนเป็น
มันจะได้ไปกันมันไปกันต่อได้ง่าย
มันเหมือนกับเหมือนกับว่าเราทำตรงนั้นให้มันดีที่สุดอะแหละการที่เราใส่ใจเขาคือเราทำดีที่สุดละ
อื ม อ่า
ณที่ณเวลานั้นที่เราอยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะใช่
เพราะว่าอันอย่างน้อยเวลาถ้า คนนั้นไม่ใช่ของของเราอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้บอกโอเคก็ฉันทำดีแล้วจะได้ไม่เสียใจทีหลัง
อืม อืม อืม
อืมมันก็กว้างๆนะเพราะว่าจริงๆแล้วรายละเอียดในการที่จะดึงดูดคู่อ่ะมันมีรายละเอียดเยอะกว่านั้นเนี่ยพี่กุ้งทำเป็นอีกสิบ อี พี ยังได้เลยอ่ะ
อืมพี่กุ้งบอกพี่กุ้งจะเปิดคอร์สแล้วพี่ก็บอกว่าเอ้ยเปิดเลยแล้วก็แบบว่าให้ใครสนใจอยากมีแฟนก็ให้เข้ามาหาพี่กุ้งแต่ถ้าเขาไม่ได้แฟนไปมึงคืนเงินเขาด้วย
จริงๆ <laughs> เออ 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 กูรับผิดชอบเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเปิดคอร์สฟรีแล้วกันเอางี้ง่ายๆใครสนใจอยากมีคู่นะเดี๋ยวทำคอร์สฟรีในกลุ่มไปเรียนเอา
อ่าอ่า อ่า เออเออได้ได้จริงๆเราตั้งกลุ่มเนาะใครใคร
อืม อืม
อยากมีแฟน
เออวิธีการดึงดูดผู้คู่อะไรแล้วแต่ขี้อะไรก็ได้
เออ <laughs> แล้วเราก็มีการเฝ้าติดตามว่าเฮ้ยแม่งมาเรียนแล้วได้ไปจริงเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออไม่ได้ปุ๊บกูปิดกลุ่มหนีเลยนะไม่อยู่ให้รกอ่ะ
เวลาเราจะไปเรียนอะไรกับใครเราต้องดูเครดิตของคนคนนั้นถูกป่ะน้องกุ้งน้องกุ้งมีเครดิตอะไรที่จะแบบเปิดเอาอย่างน้อยนี่น้องกุ้งเขาก็มีสามีเป็นตัวเป็นตนมีลูกสองคนอย่างน้อยเขาจะรู้วิธีการแล้วว่าเฮ้ยตอนที่เขามีคนมาจีบหรือเขาจะไปชอบใครอะไรอ่ะน้องกุ้งรู้ใช่ไหมว่าณตอนนั้นเนี่ยเราจะต้องทำตัวอะไรยังไง
ดูอะไร ไม่มี อ๋อ อืม จริงๆถามว่าการเตรียมตัวเตรียมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของภายนอกถ้าเกิดว่าในคอร์สถ้าเกิดว่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจพูดถึงคอร์สที่มาเปิดนะเพราะเอิญว่ามันพาไป
อืม เออ
พูดถึงจริงอะ
ไม่ได้จะขายของแต่ว่าเงินมาก็ดีเหมือนกัน
ถ้า ใช่ จริงๆคือมันเกิดจากข้างใน
โอเค
self image หรือนู่นนี่นั่นมันเกิดจากข้างในคุณจะไปประโคมอะไรให้ข้างนอกดูดีหรือว่าทำโดยที่แบบมันปลอมไม่ได้ออกจากข้างในอะยังไงมันก็
ค่ะ
fail กูรู้สึกอย่างนี้เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีคอร์สที่เราจะทำเพื่อดึงดูดจริงหรือว่าต้องการมีคู่จริงอ่ะมันเริ่มจากข้างในของเรา
อือหือ
เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดของเราเราก็ต้องเปลี่ยนจากข้างในก่อนถ้าเกิดข้างในของเราเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนความเชื่อบางอย่างที่มันฉุดรั้งเราอยู่เนี่ยได้เนี่ย
อืม อืม
ข้างนอกมันเป็นเรื่องขี้ประติ๋วมาก
ใช่พี่ว่าเรื่องเรื่องนี้น่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอย่างไรพี่เห็นนะคนที่บางทีอ่ะอยากมีคู่อ่ะแล้วก็
อืม มันมีความเชื่อบางอย่างด้วยที่ทำให้เขาไม่มีก็มี
เออ ใช่ใช่คือบอกทุกคนนะบอกโลกนะว่าอยากมีคู่แต่พี่ก็ดูแบบทำไมไอเนี่ยแม่งบอกอยากมีคู่แล้วแม่งแบบผ่าเวลาผ่านไปหลายหลายเดือนแล้วแม่งก็ยังอยากมีคู่เหมือนเดิมทำไมแบบไม่ได้คู่สักทีอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เรา
อืม
เราสงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะเขาเลือกหรือว่าจริงๆแล้วแม่งในระหว่างทางที่เขาอยากมีคู่เนี่ยไม่มีใครโผล่เข้ามาหาเขาเลยหรือเปล่าเออใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องแบบ
อืมเตะตัดขาคู่ตัวเองทิ้งอย่างเงี้ยก็มี
บางทีเราต้องเป็นเรื่องมามองตัวเองเหมือนกันนะว่าว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเรามีอะไรมีความเชื่ออะไรอย่างที่พี่กุ้งบอกเนี่ยว่ามันเพี้ยนไปหรือเปล่าเพราะว่าความเชื่อเป็นเรื่องสำคัญนะ
ใช่ อืม อ่า
เชื่ออะไรจะได้แบบนั้นเราไม่รู้หรอกเราบอกว่าเราอยากมีแฟนแต่ในใจลึกๆแล้วเนี่ยความเชื่อเราแม่งเพี้ยนเพราะพี่เคยไปเจอน้องคนหนึ่งเขาเคยพูดกับพี่ว่าเอ่ออะไรวะ
ใช่ อืม
เขาเป็นแฟนที่ดีให้ใครไม่ได้หรอกเพราะขนาดแฟนเขาอยู่ยังไม่สนใจเลยคือเราอ่านแค่ประโยคของเขาอะเรารู้แล้วว่าแบบอันเนี้ยมันเป็นเอออันเนี้ยมันเป็นความเชื่อของเขาอืม
โอ้โห อ๋อ มีอีกสิบคู่ก็เป็นแบบนี้แหละ ใช่เพราะว่าเนื้อคู่ของเราหรือคนที่มาเป็นคู่เราก็เป็นกระจกสะท้อนเราอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมันเลยถึงบอกว่ามันต้องมีถ้าไม่ทำคอร์สก็เรื่องคู่เนี่ยหากินได้อีกสิบ
อ่าค่ะ
อี พีอะพูดตรง
อืม เฮ้ยอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเราพูดมาซะยืดยาวใครที่เข้ามาฟังตอนนี้ไหนสรุป เป็นแบบสรุป
อ๋อ
สักสองบรรทัดซิว่า
เอาไปกว้างๆก่อนนะ ถ้าอยากจะมีคู่
เออ
พี่กุ้งก็อยากให้ตัวเองอ่ะประกาศเจตนารมณ์ตัวเองให้ชัดเจนขึ้นนิดนึง อาจจะเขียนบอกตัวเองก็ได้ว่าสักสิบข้อว่าฉันจะมีแฟนแบบไหน หน้าตาแบบไหนเจอกันในสถานที่แบบไหน
อืม
ทำไมพี่กุ้งให้ระบุสถานที่
อืม
เพราะบางคน พี่กุ้งยกตัวอย่างนะ บางคนก็ยังแบบไม่ไปไหนเลยอยู่กับบ้านช่วงนี้ แล้วก็จะเจอไม่รู้จะเจอช่องไหน พี่กุ้งก็เจอแชทก็อาจจะเป็นไปได้
อ่า
แต่อย่างน้อยถ้าเราเจอคนในไลฟ์ในไลฟ์สไตล์เดียวกับเรา มันก็จะดี ก็ระบุสถานที่ในที่เป็นไลฟ์สไตล์เดียวกับคุณก็ได้เข้าไปมันจะเพิ่มความชัดเจนขึ้นนิดนึง
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเครียดอย่ากังวลว่าฉันจะต้องได้จะต้องได้
อืม
เอาเป็นว่าให้รู้สึกลึกๆในใจว่ามันได้แน่นอนในเวลาที่เหมาะสม
อืม อ่าเขียนเพื่อบอกจิตสำนึกตัวเองให้เขารู้แล้วว่าเฮ้ยเรากำลังมีเป้าหมายแบบนี้แบบนี้นะอ่า
อืมไปช่วยหา ใช่และที่สำคัญอย่าไปอย่าไปขวางการทำงานของจิตสำนึกโดยการกังวลวิตกว่ากูจะไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็จะไปขัดขวางเส้นทางที่จะไม่ได้
อ่า โอเค
อ่า แล้วถ้าได้มาเป็นไง
แล้วพอ แล้วพอได้แล้วเราก็ทำให้เขาเป็นคนสำคัญกลับไปดูคลิปเก่าๆของพี่พี่จะมีอยู่ว่าแบบเฮ้ยทำยังไงบ้างเพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองอืม
อืมใส่ใจเขาแบบไหน เขาถึงจะไม่หลุดมือเราไป
ใช
อ๋อนี่แหละโอเคแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาบอกวิธีการหว่านเสน่ห์ให้ผู้ชายรักหลงเรามากขึ้น
่ เป็นแนวแบบวาไรตี้อย่างพี่เนาะ
เออ
<laughs> สามารถเขาเรียกว่าอะไรวะไม่ได้ดูเพศในบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดูได้กูว่าสวัสดีเลยดีกว่า